สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับของดีอีสาน by Kruchok ครับวันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ ถ้าถึงรัชกาลที่10ไทยจะเข้าสู่ยุคศิวิไล บ้านเมืองจะเจริญ มีประชาธิปไตยคนไทยจะร่ำรวยมีความสุข มีคำทำนายโบราณว่าในสมัยรัชกาลที่10ไทยจะเข้าสู่ยุคศิวิไล บ้านเมืองจะเจริญ มีประชาธิปไตยคนไทยจะรักชาติรักแผ่นดิน คนไทยจะร่ำรวยมีความสุข แต่เราดูไปข้อเท็จจริงประเทศนี้ยิ่งจะมืดมนไร้ทางออก อึดอัด เลยไปถามพระอาจารย์สายวิปัสสนาท่านหนึ่งว่า ถามว่าทำไมเหตุการณ์จึงไม่เป็นไปตามคำทำนาย พระอาจารย์รูปนั้นตอบว่า โยมที่บ้านเมืองมันไม่ดีขึ้นเพราะคนไทยไม่ทำบุญให้บรรพชน รู้ไหมว่าวิญญาณบรรพชนไทยอยาก ช่วยคนไทยเหลือเกินแต่ไม่มีพลัง ผู้ถามก็ถามว่าจะให้ทำอย่างไรเล่าพระคุณเจ้า พระอาจารย์ท่านตอบว่า อาตมาจะชี้แนะ ในวันสำคัญ ซึ่งวันที่ 23 มิถุนายนของทุกปี เป็นวันที่พม่าตีค่ายบางระจันแต่ วีรบุรุษของไทยที่เป็นคนธรรมดา ก็คือคนชั้นไพร่ ได้สละชีพเพื่อป้องกันมาตุภูมิ อย่างห้าวหาญยิ่ง แต่คนชั้นนายไม่ทุกข์ไม่ร้อนอยู่ในกำแพงพระนคร อย่างนี้ขี้ขลาดเห็นแก่ตัว วิญญาณบรรพชนเหล่านั้นรอคอย ให้พวกเราเติมพลังให้พวกเขา แล้วพวกเขาจะแสดงอภินิหาร ปราบปรามคนชั่วให้สิ้นไป ผู้ถามก็ถามว่าเติมพลังอย่างไรครับ พระอาจารย์ท่านก็บอกว่า ให้แจ้งไปให้ทั่วในหมู่คนไทย ในวันที่ 23 มิถุนายนของทุกปีให้ชักชวนคนไทยไปทำบุญที่วัด วัดไหนก็ได้ที่สะดวก ใครที่อยู่ไหนทำที่นั่น อุทิศบุญส่วนกุศลให้กับวีรชนชาวบ้านบางระจัน ทุกๆคน รวมทั้งพระครูสิริธรรมโชตินายแท่น นายจันทร์ขุนสันพันเรืองใครต่อใคร ยิ่งถ้าท่านได้บวชพราหมณ์ ถืออุโบสถศีล นั่งสมาธิได้ ยิ่งจะได้กุศลแรงกล้า จะทำให้วิญญาณของท่านเหล่านี้มีพลังดุจเทพเขาจะมาช่วยให้คนไทยมีคนดีๆมานำคนไทยในการเปลี่ยนแปลง บ้านเมืองให้แจ้งคนไทยให้ช่วยกันนะโยมกุศลแรง ย้อนคำทำนายประเทศไทยถึงถิ่นกาขาว ชาววิไลสู่อนาคต ย้อนคำทำนาย ประเทศไทย ผ่านยุคสมัยอดีตสู่ถิ่นกาขาวชาววิไล ซึ่ง ก็ถือว่า เป็นการยุบพรรค ในเรื่องของ พรรค ที่ได้โดนยุบไปนั่นก็คือพรรคก้าวไกลเตรียมไว้รองรับ ชี้ชะตา คดียุบพรรค จากสถานการณ์การเมืองในเดือนสิงหาคม 2567 กลับมาร้อนแรงอีกครั้งเมื่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยยุบพรรคก้าวไกล ขณะที่ก้าวไกลเตรียมการสำหรับย้ายพรรคการเมืองใหม่ ชื่อถิ่นกาขาวชาววิไลในราชกิจจานุเบกษา 3 สิงหาคม 2566 ประกาศนายทะเบียนพรรคการเมืองเรื่องการเปลี่ยนแปลงข้อบังคับพรรคและ คณะกรรมการบริหารพรรคถิ่นกาขาวชาววิไล เล่ม 140 ตอนที่ 58 งองูหน้าที่ 133 พรรคถิ่นกาขาวชาววิไล ใช้เครื่องหมายพรรคเป็นรูปใบโพธิ์สีเขียวมีพื้นหลังสีขาวล้อมรอบด้วยเส้นวงกลมสีแดง สีเหลืองและสีน้ำเงินตามลำดับ ภายในของเส้นวงกลมสีน้ำเงินนั้นมีชื่อพรรคเป็นอักษรภาษาไทย พรรคถิ่นกาขาวชาววิไลและอักษรภาษาอังกฤษ และล้อมรอบด้วยดอกบัวสีชมพูสด พรรคถิ่นกาขาวชาววิไลนี่หมายถึงถิ่นที่อยู่ของคนดี คนที่มีศีลธรรมประจำใจ และมีความสง่างามของสามัญชนคนธรรมดาทั่วไป และอยู่ดีกินดีมีความสุข มีจรรยามารยาทที่สวยงามมีลักษณะสมบูรณ์ใครได้พบเห็น ก็จะเกิดความพึงพอใจ เช่นคนที่มีผิวพรรณงามรูปลักษณ์งามกิริยางาม การตั้งพรรคถิ่นกาขาวชาววิไลไปสอดคล้องกับความเชื่อหลายตำรา เป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำนายอนาคตของประเทศไทยบ้าง บ้างก็ว่ามาจาก พระพุทธโฆษาจารย์วงเล็บลำใหญ่พระเถระเกจิชื่อดังตั้งแต่สมัยอยุธยา บ้างก็ว่ามาจากพระสมเด็จ พระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีพระเกจิชื่อดังในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ หลังสมเด็จโตมรณภาพก็มีการพบกระดาษแผ่นที่มีลายมือของท่านเขียนไว้10คำว่า มหากาพานยักษ์รักมิตรสนิทธรรม จำแขนขาด ราชจนชนร้องทุกข์ยุคทมิฬ ทินกาขาวชาววิไล คำพยากรณ์อนาคตประเทศไทยที่มีชื่อเสียงที่มีบันทึกของวัดท่าสุง หลวงพ่อฤาษีลิงดำเล่าไว้เอง ดังนี้ ในช่วงพ.ศ. 2518 พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินมายังวัดท่าสุงเมื่อวันที่ 10 สิงหาคม 2518 ทรงได้ตรัสถามความเป็นไปของบ้านเมืองในอนาคต หลวงพ่อฤาษีลิงดำได้ถวายวิสัชนาว่า ประเทศชาติบ้านเมืองของเราจะไม่ตกเป็นทาสของใคร อาตมาขอถวายชีวิตเป็นประกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2520 เป็นต้นไป ประเทศไทยจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ ความเยือกเย็นจะเริ่มปรากฏ ความมั่นคงสมบูรณ์จะมีขึ้นแก่ประเทศชาติและประชาชน แต่จะยังไม่ปรากฏชัดนัก แต่เราจะมองเห็นได้ชัดๆ ก็ต้องปีพุทธศักราช 2524 เปรียบเสมือนอรุณได้ขึ้นดีแล้ว และเริ่มฉายแสงให้เห็นความมืดหมดไป หลวงพ่อฤาษีลิงดำกล้า ยืนยันเช่นนั้นเพราะได้พบและได้อ่านสมุดข่อย ซึ่งพระพุทธโฆษาจารย์ลำไย เกจิชื่อดังสมัยอยุธยา ได้ทำนายชะตาบ้านเมืองก่อนที่กรุงศรีอยุธยาจะแตกเสียอิสรภาพ แก่พม่า และก่อนที่จะมีกรุงรัตนโกสินทร์ว่า กรุงศรีอยุธยาจะต้องถูกข้าศึกตีแตก แต่จะเสียอิสรภาพไม่นานนัก จะมีคนดีของกรุงศรีอยุธยามากู้ชาติ แต่เมื่อกู้ชาติได้แล้วจะต้องไปตั้งเมืองหลวงอยู่ใหม่ สมุดข่อยเล่มเดียวกัน กล่าวคำทำนายเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นแก่กรุงเทพมหานคร เมืองหลวงใหม่ ในการข้างหน้าเป็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นแต่ละรัชกาล รัชกาลที่1มหากาพย์ผ่านมหายักษ์ ตรงกับคำทำนายว่า พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงใช้ความเด็ดขาดปราบปรามการจลาจลวุ่นวาย ในกรุงธนบุรี เมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชวิกลจริตและทรงสร้างความสงบสุขกลับมาสู่บ้านเมือง และปราบดาภิเษกขึ้นครองราชย์ รัชกาลที่2รู้จักธรรม ตรงกับคำทำนายว่าบ้านเมืองจะสงบจะทำให้พระสงฆ์มีเวลาสะสางพระไตรปิฎก ค้นคว้าพระธรรมวินัยมารวบรวมไว้ แต่สมเด็จพระพุทธาจารย์โตเห็นต่างว่าเป็นยุคผ่านยักษ์ เพราะได้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดอหิวาระบาดครั้งรุนแรง ศพลอยเกลื่อนตามลำน้ำจนใช้กินใช้อาบไม่ได้ บ้านเมืองเงียบสงบเหมือนเป็นเมืองร้าง รัชกาลที่3จำต้องคิด ตรงกับคำทำนายว่ามีการเปิดประตูประเทศในฝรั่งเข้ามาเพียงไม่กี่คนก็ยังก่อความวุ่นวาย อังกฤษและอเมริกาได้ส่งทูตเข้ามาขอทำสัญญาพระราชไมตรี ทรงเก็บเงินกำไรจากการค้าสำเภาใส่ถุงแดงรับสั่งว่าเอาไว้ไถ่ประเทศก็ได้ใช้ไถ่จริงจากฝรั่งเศส รัชกาลที่4สนิทธรรม ตรงกับคำว่ารัชกาลที่4กษัตริย์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ได้ทรงลาผนวดจากเจ้าอาวาสมาขึ้นครองราชย์และยังเคร่งครัดทรงชุดขาวถือศีลแปดฟังธรรมทุกวันพระ สมเด็จโตซึ่งอยู่ในช่วงเวลานี้เป็นคู่ถกคู่เทศกับพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวตั้งแต่ทรงผนวดจนขึ้นครองราชย์ รัชกาลที่5จำแขนขาดตรงกับคำทำนายว่าเป็นยุคข่มขืนใจ สำหรับราชอาณาจักรไทยจากลัทธิล่าอาณานิคมของอังกฤษและฝรั่งเศสที่เข้ามายึดครองประเทศรอบด้าน รัชกาลที่ทรงให้นโยบายสละอวัยวะเพื่อรักษาชีวิต คือยอมเสียพื้นแผ่นดินบางส่วนเพื่อรักษาเอกราชของชาติไทยไว้ รัชกาลที่6ราชราชาโจรตรงกับคำทำนายรัชกาลที่6ทรงมีน้ำพระทัยเมตตาต่อข้าราชบริพารทำให้บางคนฉวยโอกาสกอบโกยความมั่งคั่ง หมู่ราษฎรมีแต่ความยากจน เหมือนทรงเลี้ยงโจรปล้นราษฎร แต่หลวงพ่อฤาษีลิงดำเห็นว่าทรงเป็นนักชาตินิยม มีพระปรีชาสามารถปลูกใจประชาชนให้รักชาติบ้านเมือง ทรงเป็นนักประชาธิปไตยจึงได้ทำทุกอย่างให้เห็นว่าไม่ทรงถือพระองค์ รัชกาลที่7นั่งทนทุกข์ตรงกับคำทำนายว่าพระองค์เสวยราชสมบัติอยู่ในเกณฑ์ตกอับพอดี เงินในท้องพระคลังก็หมดทรงประทับอยู่บนกองทุกข์ต้องดุดข้าราชการออกเป็นจำนวนมาก ต้องจำพระราชทัย สละราชสมบัติไปนั่งทนทุกข์อยู่ต่างแดนจนสิ้นพระชนม์เป็นยุคที่เศรษฐกิจทั่วโลกตกต่ำไทยก็ตกหนักจนไม่มีเงินจ่ายข้าราชการ รัชกาลที่8ยุคทมิฬตรงกับคำว่าบ้านเมืองอยู่ในภาวะสงครามโลกครั้งที่สอง ประชาชนตกอยู่ในสภาพบ้านแตกอดอยากยากแค้นแสนสาหัส มีคดีรอบปลงพระชนจนสวรรคต สถานการณ์ทางการเมืองเผด็จการเต็มรูปแบบมีการสั่งจับนักการเมืองฝ่ายตรงข้าม ในข้อหากบฏศาลพิเศษก็ตัดสินประหารชีวิต18นักการเมืองคนดังรวด รัชกาลที่9ถิ่นกาขาวตรงกับคำทำนายว่า เป็นยุคที่ฝรั่งเข้ามาในเมืองไทยมากที่สุดนอกจากนักธุรกิจผู้เกษียณอายุราชการ ที่มายึดเอาเมืองไทยเป็นเรือนตาย และยังมีนักท่องเที่ยวไหลบ่าเข้ามาอย่างมหาศาล จนเมืองไทยดังไปทั่วโลกรัชกาลที่10ชาววิไลหรือศิวิไล ตรงกับคำทำนายว่าบ้านเมืองเราจะได้ผ่านยุคหินมาแล้ว จะได้ประสบความเจริญรุ่งเรืองและมั่งคั่งสมบูรณ์เหมือนนานาอารยะ ชาวศิวิไลหมายถึง ความเจริญรุ่งเรืองสงบสุขร่มเย็นแต่ในสมัยกรุงศรีอยุธยาใช้คำว่าชาววิไล ซึ่งหมายถึงความงามของคนสมัยก่อนยุคพระศรีอริยะหรือพระศรีอาน ตีความเทียบยุคปัจจุบันว่ายุคโซเชียล แม้นหลวงพ่อฤาษีลิงดำจะการันตีว่าคำทำนายของพระพุทธโฆษาจารย์ลำใหญ่ แม่นยำแต่ก็ยังมีกังขาอยู่บางเรื่องเช่น ราชวงศ์จักรีจะมีเพียง10รัชกาลหรือไม่ หรือ จึงได้สอบถามหลวงพ่อปานและพระอาจารย์ต่างๆซึ่งมีจิตเป็นสมาธิเข้าถึงขั้นอภิญญายืนยันตรงกันว่า พระมหากษัตริย์จะยังคงมีอยู่คู่ชาติไทยตลอดไปอีกนาน แต่ที่พยากรณ์ไว้เพียงแค่รัชกาลที่10ก็นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป บ้านเมืองจะมั่งคั่งสมบูรณ์ร่มเย็นผาสุกประชาชนในชาติจะร่ำรวย ประเทศไทยจะเป็นประเทศมหาอำนาจประเทศหนึ่ง มีแต่ความเจริญดังนั้นไม่จำเป็นจะต้องพยากรณ์ต่อไป มีหลายคนนะครับได้พูดถึงเรื่องของพระเกจิดังทำนายแม่นไทยเข้าสู่ยุควิไลโมมานพ่าย บารมีรอ10นายสุเทพเทือกสุบรรณ อดีตแกนนำคณะกรรมการประชาชนเพื่อการเปลี่ยนแปลงปฏิรูปประเทศไทย ให้ เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์แบบอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ได้ระบุว่าไม่น่าเชื่อว่าคำทำนายนี้จากพระเถระชั้นผู้ใหญ่แห่งวัดป่าแก้ว ที่ทำนายมาเนิ่นนานเหมือนมีตาทิพย์ท่านรู้ได้อย่างไรว่าประเทศจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นเช่นกับคำทำนายของหลวงปู่ฤาษีลิงดำศิษย์เอกของหลวงพ่อปานแห่งวัดบางนมโคจังหวัดพระนครศรีอยุธยาว่า ประเทศไทยจะเข้าสู่ยุคศิวิไลในยุคร10หมู่มารที่คิดทำลายชาติจะเกิดพ่ายแพ้ ด้วยบุญบารมีขององค์พระมหากษัตริย์จนสิ้นมาลายสูญในที่สุด ยุคชาวศิวิไล จากสิงหานี้เป็นต้นไปจะเริ่มต้นยุคศิวิไลใครขอย้ำพระทศธรรมช่วยไทยให้น้อมนำจะครองราชย์โดยธรรมสวัสดี สิ้นสุดยุคปองดองของพระคุณยุคพระเดชจะเกื้อหนุนทุกถิ่นที่ กฎหมายจะศักดิ์สิทธิ์ฤทธวีทั่วโลกจะสดุดีพระจอมไตร ทหารไทยเข้มแข็งด้วยแรงฤทธิ์คำสั่งจะศักดิ์สิทธิ์ยิ่งหาไหน กฎระเบียบตัดผมสั้นกันทั่วไป นายพลใหญ่จนถึงทหารเกณฑ์ ใครทำผิดอย่าคิดจะหนีรอดฟ้าจะพาไปตลอดให้พึงเห็น มหาชนจะอวยชัยใต้ร่มเย็นพระทรงชัยจะให้เห็นด้วยฤทธา การเมืองที่ปิ้นป้อนจะดับสูญที่จาบจ้วงทวงบุญคุณจะหายหน้าที่ปากร้ายให้ปลดรูปพระราชาจะถึงคราวิบัติซ้ำกรรมตามทัน สีเสื้อจะสลายหายแบ่งข้างประชาต่างยึดพระองค์ดำรงมั่น แม้นสีส้มที่เกิดใหม่ตายกลางครันไม่เห็น เดือนเห็นตะวันอีกหลายปีประเทศกลายเป็นแดนศิวิไลทั่วโลกจะหลั่งไหลเยือนถึงที่เป็นอู่ข้าวอู่น้ำครองปัตตภี ในยามที่โลกเข้าสู่ยุคสงคราม จบคำทำนายของหลวงปู่จนตรองดูด้วยปัญญาที่มาถาม หมดยุคพ่อองค์รอเก้า เฝ้าห้ามปราม ยุคพระรามรอ10ไซไม่ดีลอผิดเป็นผิดอย่าคิดจะปราณีจงกลับตัวเป็นคนดีกันเถิดหนาอย่ารอวันที่ฟ้าผ่าน้ำตาคลอหลวงปู่ขอบิณฑบาตอาจสายไป สำหรับวันนี้ ช่วยกันเผยแผ่ให้เด็กๆไทยได้ฟังได้ดูโดยเฉพาะเด็กที่ไม่เคารพผู้ใหญ่เด็กที่ไม่เคารพพ่อแม่ เด็กที่ดูถูกวัฒนธรรมประจำชาติของตัวเองเด็กที่ดูถูกวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม ที่บรรพบุรุษได้สร้างไว้ เด็กหรือผู้ใหญ่บางคนที่เห็นชาติอื่นดีกว่าชาติไทย เคยเห็นคลิปที่เด็กชาวพม่าที่เป็นแรงงานต่างด้าวพูดถึงประเทศไทยเธอพูดไปร้องไห้ไป เธออยากมีสถาบันพระมหากษัตริย์เหมือนประเทศไทยเธอบอกประเทศของเธอไม่เคยสงบมีแต่รบราฆ่าฟันกันแทบทุก